หยุดทำแบบนี้ถ้าไม่อยากให้หนูอยู่ในบ้าน ใครที่เปิดร้านอาหาร เปิดร้านค้าแบบนี้นะคะ แล้วสังเกตว่าจะมีหนูมาคอยกัดแทะสิ่งของโดยเฉพาะอาหารนะคะ หรือใครที่เปิดร้านอาหารแล้วก็จะมีปัญหาว่ามีหนูมากัดกิน อาหารที่เราจัดเก็บไว้สต็อกของของเรานะคะ ให้เช็คดูเลยค่ะว่าทุกครั้งเวลาที่เราจะปิดร้านนะคะ เศษอาหารที่เราทิ้งไว้ในถังขยะในบ้านเราอะค่ะ มีคนเอาขยะออกไปทิ้งบ้างหรือยังคะ ทุกครั้งนะคะให้เช็คแบบนี้เลยค่ะ เราจะไม่ทิ้งเศษอาหาร เศษผัก เศษชิ้นเนื้อต่างๆที่เราทำอาหารในแต่ละวันในทำทำกับข้าวในแต่ละวัน หรือว่าขยะขนมถุงขนมอะไรต่างๆที่มีกลิ่นหอมๆนะคะ เราจะไม่ทิ้งไว้ในบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นจำให้ดีนะคะ เราจะต้อง นำถุงขยะต่างๆที่อยู่ในบ้านนะคะ ออกไปทิ้งทุกวัน ออกไปทิ้งหน้าบ้านเลยนะคะ เราจะไม่เก็บ เราจะไม่เก็บ เศษอาหารถุงขยะไว้ในบ้าน ถุงขยะหรือว่าเศษอาหารที่เราทิ้งไว้ในครัว ในบ้านเราบริเวณบ้านของเรานะคะ จะเป็นตัวล่อค่ะ ล่อให้หนูวิ่งมานะคะ เขาก็จะกินเศษอาหาร ยิ่งกลิ่นเหม็นเท่าไหร่ ยิ่งส่งกลิ่นไปให้หนูนะคะ หนูก็จะเข้ามากัดกินอาหารของเรานะคะ ทั้งที่เป็นเศษอาหาร อาหารเน่าเสียหรือว่าอาหารดีๆของเรานี่แหละค่ะ เขาจะมากินมาแทะก่อนที่เราจะได้กินนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้หนูอยู่ในบ้าน ไม่อยากให้หนูมาอาศัยไปซุกซ่อนอยู่ตามมุมต่างๆของในบ้านเรานะคะ จะต้องไม่เก็บเศษขยะหรือเศษอาหารไว้ที่บ้านนะคะ ทุกครั้งตอนเย็นจะปิดร้านค้านะคะ จะปิดร้านแบบนี้นะคะ จะขึ้นนอน จะปิดห้องครัวนะคะ จะต้องเอาขยะ เอาขยะ เอาขยะไปทิ้ง โอเค โอเค เคล็ดลับดีๆจากร้าน DCR Healthyfood ค่ะ หยุดทำแบบนี้ถ้าไม่อยากให้อยู่ ให้อยู่ <laughs>